ใครว่ากินขนมจีบ ห้าสิบ ลูกไม่ยาก ดูคลิปนี้แล้วจะรู้ว่ามันทรมานแค่ไหน คือตอนแรกตั้งเป้าไว้ร้อยลูกเลยนะ แต่แม่ดันโทรมาห้ามไว้ก่อน เลยลดเหลือ ห้าสิบ ลูก แต่คิดไปคิดมา ห้าสิบ ลูกนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ แล้วประเด็นดันมีน้อง เอฟ ซี เดินมาฟันธงอีกว่ายังไงก็หมดพี่ชาย เอากดดันเข้าไปอีกดิ รอบนี้เจจะไปกินที่ท่าเรือร้างเว้ย คือบรรยากาศมันดีมากอะตรงนั้น มันน่าจะช่วยให้กินได้เรื่อยๆชิวๆ รอบนี้จับเวลาไปด้วย อยากรู้เหมือนกันว่าจะหมดภายในกี่ชั่วโมง เหมือนเดิมลูกแรกๆอะไรก็ดีไปหมด ขนาดเจกินเปล่าๆยังอร่อยอะ texture ขนมจีบเนื้อนุ่มแป้งบาง อ๋อที่เจกินเปล่าๆก่อนเพราะมันจะได้ไม่เลี่ยนเว้ย อันนี้เทคนิคเลยนะ แต่พอผ่านไปสักพักเริ่มละ เจก็เลยใส่น้ำจิ้มลงไป ตัวน้ำจิ้มเขาจะหวานหวานๆเค็มๆ เพิ่มรสชาติได้ดีเลย พอมาถึงลูกที่ ยี่สิบ กว่า ก็เริ่มรู้สึกว่าความมันเคลือบไปทั่วปากแล้ว ความเลี่ยนกลับมาอีกครั้ง เจถึงกับต้องใช้ตัวช่วยที่เตรียมมา มันคือน้ำแดงทุกคน เฮ้ยอันนี้ช่วยได้จริง พอผ่านไป สามสิบ ลูก เจเริ่มที่จะนั่งเฉยๆไม่ได้แล้ว ต้องขยับไปมาเพื่อจะได้ดันขนมจีบลงไป เออมันก็ช่วยได้นิดหน่อยนะ แต่ปัญหาของจริงคือช่วง สิบ ลูกสุดท้าย ประเด็นน้ำแดงที่เตรียมมาหมดแล้วด้วยพูดกันตามตรงมันเหลือไม่กี่ลูกก็หมดแล้วอะแต่เจเองก็หมดก๊อกแล้วเหมือนกัน ทั้งเอียนทั้งอิ่มแค่เคี้ยวยังไม่อยาก จังหวะนั้นคือโคตรสิ้นหวัง แล้วอยู่ๆเพื่อนมันก็ควักซอสเผ็ดเกาหลีคูณสองออกมา แล้วพูดว่าเอาไม่เอา คือเจแบบเฮ้ยความเผ็ดมันน่าช่วยได้นะ แต่พอกินไปคำแรกเท่านั้นแหละ เจคิดในใจนี่เอามาช่วยหรือเอามาทรมานตัวเองเพิ่มไปอีกวะเนี่ย โคตรเผ็ดเจแทบกินต่อไม่ไหว มันร้อนที่ท้องเว้ย แต่ทุกคนเห็นอะไรไหมฝนมันกำลังจะตกอีกแล้ว เจเลยต้องตัดสินใจยัดสามลูกสุดท้ายลงไป ในที่สุดขนมจีบ ห้าสิบ ลูกก็จบบอกเลยว่าทรมานมาก ให้ทายว่าเจใช้เวลาไปกี่นาที ใครทายถูกคลิปหน้าอยากให้เจกินอะไรก็คอมเมนต์มาเลย